สวัสดีค่ะ ช่องรวมรถมือสอง JK ค่ะ คลิปนี้นะคะเรามาดู Toyota Corolla นะคะ หรือสามห่วงนั่นเองเนาะ ว่าใช่นะคะ ราคาอยู่ที่ 29,000 บาทนะคะ เป็นเกียร์ธรรมดานะคะ ใช้แก๊ส LPG สำหรับคันนี้นะคะ ภาษีปี 65 เลยนะคะ แม็กสวยๆ ภายในสวยนะคะ ถ้าใครสนใจนะคะ สามารถติดต่อไปที่เจ้าของได้โดยตรงเลยนะคะ ราคาเบาๆนะคะ 29,000 บาทเท่านั้นนะคะ ราคานี้มาไวไปไวนะคะ ทุกคน ถ้าใครสนใจรีบติดต่อไปนะคะ เบอร์โทรเราใส่ไว้ให้ที่ใต้คลิปนี้เหมือนกับทุกครั้งนะคะ เครื่อง 1,300 ซีซีนะคะ 1,300 ซีซีเนาะเครื่องนะคะ ก็ลองดูกันเรื่อยๆนะคะ ภายในยังสะอาดสะอ้านคอนโซลสวยๆอยู่นะคะ ภายใน แบบโอเคเลยนะคะ ภายในเนาะ เกลี้ยงดีเนาะสำหรับคลิปนี้นะคะ ขอลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ